สวัสดีค่ะ มาพบกับช่อง Dberich2563 กันนะคะ วันนี้ก็จะมาแนะนำแนวทางยี่กีห้อง lotto vip ประจำวันที่ 28 พฤษภาคม พศ 2564 นะคะ ก็วันนี้ก็จะมาแนะนำแนวทางยี่กีนะคะ แอดมาลงเป็นแนวทางในการลงทุนครั้งต่อๆไปนะคะ ใครสนใจสูตรหรือว่าสนใจดูรอบต่อรอบก็เข้าไปที่ไลน์กลุ่มได้เลย เดี๋ยวแอดจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะ การลงทุนมีความเสี่ยงนะคะ แต่ว่าความเสี่ยงนั้นเราก็ต้องมีสูตรในการเล่นเพื่อที่จะลดความเสี่ยงนั้นลง ยังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่อง Dberich2563 ด้วยนะคะ จะได้เป็นกำลังใจให้กับแอดในการทำคลิปใหม่ๆในแต่ละวันพอได้สูตรของแอดมาแล้วสูตรของแอดมี 12 สูตรนะ เห็นตัวเลขข้างล่างไหมคะ เลข 1 คือสูตรที่ 1 เลข 2 คือสูตรที่ 2 สูตรที่ 3 สูตรที่ 4 แล้วก็เลื่อนมาเรื่อยๆ มีอยู่ 12 สูตรนะคะ ทีนี้เราจะแตะต้องได้แค่สูตรที่ 1 เท่านั้น เพราะว่าแอดตั้งค่าไว้ให้แล้ว แล้วก็สูตรที่ 1 นี้ก็จะลิงก์ไปให้ทั้ง 12 สูตรเลยเปิดมาปุ๊บเห็นตัวเลขใช่ไหมคะ เรายังไม่ได้เช็คเนาะ แต่ว่ามันมีตัวเลขมา ทีนี้เราต้องเปลี่ยนนะคะ เปลี่ยนเป็นสีดำก่อนนะคะเราจะเช็ครอบไหนเราต้องเปลี่ยนเป็นสีดำก่อนนะคะ เห็นสีแดงไหมคะ เราต้องเปลี่ยนเป็นสีดำก่อน ก่อนที่เราจะเช็ครอบนั้นๆพอเปลี่ยนเป็นสีดำแล้วเรากดแช่ค้างไว้นะคะ ก็จะเปลี่ยน ก็เราทีนี้เราจะลบออกนะ มันก็จะขึ้นคำว่าตัดคัดลอกแล้วก็วาง แล้วก็มี 2 จุด กดที่ 2 จุด จะมีคำว่าล้าง กดคำว่าล้างนะคะ ทีนี้เราเลื่อนมารอบที่เราปัจจุบันนี้ รอบปัจจุบันนี้คือรอบที่ 40นะคะ กดไปที่ 40 นะ เห็นด้านซ้ายมือไหมคะ ตัวเลขเล็กๆ นั่นแหละคือรอบนะคะ เป็นรอบที่ 40 ทีนี้เราก็เอาผลรอบที่ 40 ลง รอบที่ 40 ออก 79426 พิมพ์ลงนะคะ 7 9 4 2 6 รอบที่ 39 ออก เราจะเช็คย้อนกลับขึ้นไปนะคะ ให้สูตรเข้า 3 รอบติด รอบที่ 39 ออก 7 7 5 5 7 นะ 7 7 5 5 7 รอบที่ 38 ออก 6 8 8 2 6 6 พิมพ์ลงนะคะ 6 8 8 6 8 8 2 6 2 6 รอบที่ 37 ออก 1 0 4 6 5 1 0 4 6 5 รอบที่ 36 ออก รอบที่ 36 ออก 0 6 6 1 0 0 6 6 1 0อีกสักรอบ รอบที่ 35 นะคะ รอบที่ 35 ออก 16518 1 6 5 1 8ทีนี้เรามาเช็คสูตรนะคะว่าสูตรไหนเข้าสูตรไหนหลุดบ้างสูตรที่ 1 เลยนะคะ รอบที่ 40 เอารอบที่ 39 มาคำนวณนะคะ เดี๋ยวนะรอบที่ 41 ออกหรือยังดูก่อนออกแล้ว รอบที่ 41 ออก 61081 นะคะ ก็เอามาพิมพ์ลงในสูตรที่ 1 เท่านั้นนะ 6 8 0 6 8 6 1 0 8 1 6 1 0 8 1นะมาเช็คกัน คำนวณแล้วได้ 11 เอาแค่หลักหน่วยก็คือ 1 นับเพิ่มให้ได้ 5จำนวนนะคะ ก็จะมีเลข 1 เลข 2 เลข 3 เลข 4 เลข 5เลข 1 เข้า เลข 1 เข้าทำสีแดงไว้ คำนวณแล้วได้ 12 เอาแค่หลักหน่วยก็คือ 2 นับเพิ่มมี 2 3 4 5 แล้วก็ 6 6 เข้าทำสีแดงไว้ เราจะดูที่เป็นสีแดงนะคะ เราจะได้ไม่เสียเวลา คำนวณแล้วได้ 4 นะเพิ่ม 4 5 6 7 8 7 เข้า มองไปที่แถวสีแดงเลย คำนวณแล้วได้ 5 นะเพิ่ม 5 6 7 8 และ 9 6 เข้า คำนวณแล้วได้ 6 นะเพิ่ม 6 7 8 9 0 ไม่มี 5 เนาะ ก็แปลว่าสูตรนี้เข้า 4 รอบแล้วตั้งแต่รอบที่ 38 จนถึงรอบที่ 41 เข้า 4 รอบแล้วนะคะ เข้าที่ 2 ตัวล่างรูดหลัง 4 รอบแล้วนะคะ สูตรนี้ก็จะใช้ 3 ตัวบนหลักหน่วยบวก 3 ตัวบนหลักร้อยนะคะสำหรับคนที่จะเอาไปจดลงในกระดาษเนาะ เอาไว้เช็คนะคะ ก็ใช้ 3 ตัวบนหลักหน่วยบวก 3 ตัวบนหลักร้อย ก็เข้า 2 ตัวล่างรูดหลังยาวๆเลย รอบที่ 42 ก็ คำนวณแล้วได้ 6 นะเพิ่มก็จะมีเลข 6 เลข 7 เลข 8 เลข 9 เลข 0 นะคะ ที่จะเอาไปรูด 2 ตัวล่างรูดหลัง นี่คือสูตรที่ 1 นะคะ ต่อไปสูตรที่ 2 ก็คือจะเช็คแบบนี้จนถึง 12 สูตรเลยนะ ทีนี้เห็นสีแดงเนาะ เราต้องเปลี่ยนก่อน เปลี่ยนเป็นสีดำก่อน ก่อนที่เราจะเช็คนะคะ ตัวเลขสังเกตไหมตอนแรกๆมันไม่มีนะ ตอนแรกๆเนี่ยมันลิงก์มาจากสูตรที่ 1 นะคะ เราไม่ต้องแตะไม่ต้องลบอะไรเลยในสูตรที่ 2 จนถึงสูตรที่ 12 นะ เราไม่ต้องแตะนะคะ เราไม่ต้องลบอะไรเลย เราจะแตะ จะลบในสูตรที่ 1 เท่านั้นนะ แต่เปลี่ยนสีเนี่ยเปลี่ยนได้ทุกสูตรเลยไม่มีปัญหา คำนวณแล้วได้ 6 นะเพิ่ม 6 7 8 9 0 8 เข้า 0 ก็เข้านะคะ รอบที่ 40 รอบที่ 39 มาคำนวณแล้วได้ 4 นะเพิ่มมี 4 5 6 7 8 4 เข้า จะมองไปที่แถวสีแดงเนาะ คำนวณแล้วได้ 4 นะเพิ่ม 4 5 6 7 8 5 เข้า คำนวณแล้วได้ 1 นะเพิ่ม 1 2 3 4 5 ไม่มี 8 สูตรนี้สูตรที่ 2 เข้า 2 ตัวบนรูดหลัง 3 รอบแล้ว รอบที่ 42 ก็เอาเลข 7 เลข 8 เลข 9 เลข 0 เลข 1 ไปรูดนะคะ สูตรนี้จะใช้ 3 ตัวบนหลัก 10 บวก 3 ตัวบนหลักร้อยนะคะ ต่อไปสูตรที่ 3 นะคะ ลองดูสูตรที่ 3 เปลี่ยนเป็นสีดำก่อนเนาะ ก่อนจะเช็ค คำนวณแล้วได้ 13 เอาแค่หลักหน่วยก็คือ 3 นะ เพิ่ม 3 4 5 6 7 ไม่เข้าสักตัวเนาะ ไม่เข้าสักตัว ไปสู่ที่ 4 เลย ดูรอบให้ตรงนะ คำนวณแล้วได้ 3 นะ เพิ่ม 3 4 5 6 7 ก็ไม่เข้า สูตรที่ 4 ไม่เข้า สูตรที่ 5 คำนวณแล้วได้ 1 นะ เพิ่ม 1 2 3 4 และ 5 1 เข้านะคะ สูตรของอันนี้เป็นสายรูดเนาะ จะรูดสูตรไหนหลักไหนเราต้องเช็ครอบต่อรอบให้สูตรนั้นๆเข้า 3 รอบติด เราค่อยลงทุนนะคะ คำนวณแล้วได้ 12 เอาแค่หลักหน่วยก็คือ 2 นะ เพิ่มมี 2 3 4 5 6 นะคะ 6 เข้า คำนวณแล้วได้ 0 นะ เพิ่ม 0 1 2 3 4 ไม่มี 7 สูตรนี้เหลืออีกรออีกสักรอบนะ เพราะว่ายังไม่เข้า 3 รอบ ต่อไปสูตรที่ 6 นะคะ สูตรที่ 6 คำนวณแล้วได้ 6 นะ เพิ่ม 6 7 8 9 0 0 เข้า 8 ก็เข้า คำนวณแล้วได้ 0 นะ เพิ่ม 0 1 2 3 4 2 ก็เข้า 4 ก็เข้า คำนวณแล้วได้ 0 นะ เพิ่ม 0 1 2 3 4 ไม่มี 5 นะคะ รออีกสักรอบเดี๋ยวแอดให้ดูสูตรสุดท้ายเลยนะคะ เปลี่ยนเป็นสีดำก่อนเนาะ คำนวณแล้วได้ 2 นะ เพิ่ม 2 3 4 5 6ไม่มีเลยนะคะ ไม่มีอีกสักสูตรหนึ่งสูตรที่ 11 นะสูตรที่ 11 คำนวณแล้วได้ 0 นะ เพิ่ม 0 1 2 3 4 1 กับ 0 เข้า ทำสีแดงไว้ เพื่อดูทิศทาง คำนวณแล้วได้ 9 นะ เพิ่ม 9 0 1 2 3 9 เข้านะคะ คำนวณแล้วได้ 2 นะ เพิ่ม 2 3 4 5 6 ไม่มี 7 รออีกสักรอบนะคะ ก็เหลืออีกยังไม่ได้เช็คอีกหลายสูตรเลยนะคะ ใครอยากดูรอบต่อรอบก็เข้าไปที่ไลน์กลุ่มได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะที่ติดตามค่ะ สวัสดีค่ะ